สวัสดีครับ ผมวันชัยโตวิวัฒน์นะครับ จะคุยเรื่องหลวงพ่อณดี ผมเป็นคนหนองฉางนะครับ เปิดร้านทอง อยู่ร้านทองลูกสาวแม่ตังกวย อยู่ในอำเภอหนองฉาง ห่างจากวัด สี่กิโล วัดอะไร
เงินแต่
เนินสายทานนะครับสี่กิโล
จำไม่ได้
มีครั้งวันนั้น ผมได้นำกล่องเนี้ย เนี่ยเนี่ยกล่องเดิมเลยนะครับ กล่องเนี้ยไปลงให้หลวงพ่อลงโดยพระของหลวงพ่อหลายอย่าง ไปลงไว้สามเดือนนะครับ วันกฐินวันนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตรงว่าใส่ของนี้นะ
อืม
อันนี้กล่องเดิมเลยครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากนั้นในวันกฐินวันเสาร์จำได้ว่าเป็นวันเสาร์ ผมไปทีหลังก็ไปถามเรื่องกล่องอันนี้ หลวงพ่อบอกว่าแจกไปหมดแล้ว แล้วของอ่ะของผมมาอยู่ที่ เอ่ออยู่ที่โบสถ์ ผมก็หงุดหงิดมากเลยครับ ตอนนั้นผมหงุดหงิดมาก โอ้โห แล้วไปอยู่ที่โบสถ์แล้วคนตั้งเยอะแล้วไม่หายเหรอ คนอื่นเขาได้รับของกันหมด สักพักเดียวหลวงพ่อก็ยกกล่องว่า กล่องนี้ของใครนะครับ ผมเขียนไว้วันชัย แล้วก็มัดแล้วก็แพ็คกิ้งอย่างดี ผมบอกเป็นของผมเองนะ เมื่อของผมเอง หลวงพ่อบอกกุญแจรถล่ะ ผมบอกรถจอดไกลครับมาที่หลัง หลวงพ่อบอกไม่เป็นไร หลวงพ่อก็ถือกล่องลักษณะนี้ไปเลยนะครับ ถือกล่องลักษณะนี้ไป แล้วบอกว่ากุญแจรถล่ะ แต่หลวงพ่อก็ฉีกกระดาษมาแผ่นหนึ่ง กระดาษคล้ายๆแบบนี้นะครับ ให้กุญแจรถ ผมก็เลยบอกว่า ไหนๆ ผมเคยโดนพ่อแกล้งมาเยอะ มันมีสองดอกนะครับ กุญแจรถเนี่ยให้ดูนะครับ กุญแจรถมีสองดอกนะครับ เป็นไข อันนี้ไขเกียร์ ส่วนอันนี้ไขเครื่อง
อืม
ผมก็ส่งอันนี้ให้หลวงพ่อเลยครับ หลวงพ่อก็เอากระดาษเนี่ยมาพอกนะครับ แล้วก็ดึงปัดออกไป แล้วถือกระดาษไป กุญแจรถคืนผม ถือกระดาษพร้อมกล่องอันนี้
อืม
เมื่อถือค่อยๆค่อยๆอย่าขยับมากเลย ขยับมากมันจะไม่สวย พร้อมกล่องอันนี้ เมื่อถึงรถท่านก็ไปไว้บนกล่องบนหลังคารถ แล้วเอากระดาษเนี่ยไปแปะที่กุญแจรถ แล้วเป่า ครั้งแรกเครื่องเดินครับ ผมได้ยินเลยครับ ผมอยู่ใกล้ เครื่องเดินคืด แต่กุญแจไม่เปิดล็อก เอาใหม่ หลวงพ่อก็มองที่กระดาษแล้วก็แปะใหม่ แล้วเป่าฟูด เครื่องก็ฟูด แต่กุญแจไม่เปิดล็อก ผมเห็นแล้วผมไม่ได้แล้วครับ ผมแกล้งหลวงพ่อไว้ ผมก็เลยบอกว่าหลวงพ่อคนละดอก อันนั้นมันล็อกเกียร์ ก็เลยเอาดอกนี้ให้ หลวงพ่อมองหน้าผมไอ้ห่าเล่นของแล้วแล้ว แล้วก็ท่านก็มาแปะ แล้วก็ดึงปั๊บออกไป แล้วกระดาษไปแปะรถ เป่าพุทขึ้นเลยครับ ที่มันล็อกอะขึ้นปึ๊ดอัตโนมัติแล้วท่านก็โยนกล่องเนี้ยเข้าไปในรถผม คนก็หัวเราะกันเต็มเลย ผมก็รีบล็อกรถ สบายใจแล้วครับได้ของมาเนี่ย การที่ ผมอยู่ที่นั่นผมก็ รู้จักหลวงพ่อมานานเป็นคนพื้นที่และหลวงพ่อก็พอรู้จักผม อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คนมาดูเยอะเลยครับ นะครับ หลังจากวันนั้น อีกวันรุ่งขึ้นเป็นวันรู้สึกจะวันวันจันทร์ ผมไปที่อำเภอหนองฉางตรงข้ามบ้านผม มีพนักงานของเกษตรมาเล่าฟังว่าเฮียเมื่อวานเนี้ยวัดเนินสายทานเนี่ยหลวงพ่อเอากระดาษอะไปแปะรถ แล้วก็เสกประตูล็อกเปิดเลย ผมก็ยิ้มผมมองไปที่กระดาษเขาบอกคนนี้เขาได้กระดาษมาผมก็ยิ้ม แสดงว่าเขาบอกเนี่ยกระดาษอันนี้ ผมก็หัวเราะบอกว่ารถใครรู้เปล่ารถผมเอ้ารถเฮียเหรอเป็นรถคันขาวครับเป็นโตโยต้ากกไก่กกห้าศูนย์
เฮ้ยสามศูนย์แปดห้า
เอ่อสามศูนย์แปดห้าครับกกสามศูนย์แปดห้าหลวงพ่อชอบแกล้งผมนะครับที่รู้อันนี้ขอเล่าประวัติสนุกสนุกไว้ฟัง
แล้วเขาสอนธรรมะอะไรให้ไหม
อ่าหลายอย่างที่ธรรมะหลวงพ่อสอนนะครับ ท่านเป็นคนที่เรียบง่ายและพูดตรงๆว่า ของเรา ให้ทำจิตให้สงบ นะครับจิตสงบ
อืม
แต่พวกเราก็จะเอาของจากท่านอย่างเดียวเอาไปคุ้มครองแต่ตัวเองไม่ทำจิตให้สงบให้นิ่ง แล้วเราจะมีสมาธิท่านเคย
และนี่ของอะไร
ของอันนี้นะครับ ผม เอาของหลวงพ่อทั้งนั้นผมได้มาแล้วก็ไปลงนะครับมาเปิดดูนะครับ หลายอย่างอันนี้เป็นของวัด
เริ่มแล้วโอเค
เอ่อจะขอเล่าเรื่องรถกกสามศูนย์แปดห้าโตโยต้าสามห่วงนะครับ ของผม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เฮ้ยมันบัง
ไม่เป็นไร
ตอนเย็น ของวันนั้นผมกลับไปที่วัดประมาณ เกือบทุ่มกว่าๆมันมืดแล้วครับตอนนั้นยังไม่ได้สร้างอะไรมืดแล้วผมไปจอดหน้าศาลา แล้วก็เดินไปถาม เจ้าวาดคืออาจารย์แป๊ะ ถามว่าหลวงพ่ออยู่ไหมหลวงพ่อนาดีอยู่ไหมท่านบอกไม่อยู่อยู่ที่โบสถ์มั้ง ผมก็เลยถามว่าพรุ่งนี้งานกฐิน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะมีให้อะไรให้ช่วยไหม ขาดเหลืออะไรให้ มาบอกผมผมจะได้ ไปช่วยเพราะว่าผมอยู่ใกล้ แต่กลายเป็นว่าเมื่อไม่มีอาจารย์ไม่อยู่ผมก็นั่งคุยกับอาจารย์แปะ สักพักหนึ่งผมจะกลับ ผมมองไปที่รถผม อ้าวรถผมหายไปไหน อยู่ในความมืดที่ผมจอดไว้แล้วล็อกไว้ด้วย นี่ครับล็อกกุญแจตัวนี้กันล็อกไว้อ้าวรถผมหายไปไหน ผมคุยกับอาจารย์แป๊ะบอกอ้าวรถไปไหนครับ ตายแล้ว กลายเป็นว่าผมวิ่งลงมาที่กระไดข้างล่าง เห็นรถผมอยู่ต้นไทรนู่นกำลังถอยหลังโดยที่ ไฟไม่ติดและไม่ติดถอยหลังเครื่องก็ไม่ติด รถคันนี้โตโยต้าสามหัวหัวถอยหลังหลบต้นไม้ด้วยหลบหลบมาโอ้โหหลบมา มาจะมาถึงที่ศาลาผมวิ่งไปที่รถ ด้วยความที่ตกใจมากเอ๊ะรถมันถอยหลังมาได้ไงอาจารย์แป๊ะบอกที่นี่เจ้าที่แรงผมยังหัวเราะเลยแต่พอเมื่อเข้าไปที่ใกล้ๆรถ เมื่อเวลาเราเปิดประตูจะมีแสงสว่างเปิดขึ้นในรถแต่ผมวิ่งไปที่รถมันจะมีแสงเปิดแวบหนึ่งแต่ประตูผมไม่ได้เปิดแต่เห็นมีแสงแวบหนึ่งเอ้าเราตกใจเลยครับแล้วตอนนั้นผมก็เลยบอกอาจารย์เจ้าวาดว่าอาจารย์แป๊ะว่าผมกลับแล้วครับนึกในใจว่าถ้าเกิด หลวงพ่อน้าดีมาล้อผมเล่นเนี่ยเอารถผมไปซ่อนเนี่ยผมต้องเดินกลับบ้านสี่กิโล นะครับเลยวันนั้น ก็หงุดหงิดนิดหน่อยแต่ที่จริงว่าในใจว่าจะกลับไปช่วยว่ามีอะไรขาดเหลือบอกผมได้ วันนั้นก็เลยกลับไป และส่วนตอนที่ตอนแรกที่ผมบอกไว้นะครับเรื่องกุญแจรถผมพยายามไปสายให้สายเพราะรถผมจะจอดข้างนอกกลัวโดนหลวงพ่อแกล้งผมเรื่อย แต่ท่านเป็นคนที่แปลกนะครับเจอผมชอบ เอาของมาลองดีผมได้เห็นหลายๆเรื่อง แล้ววันผมก็จะเล่าให้ต่อฟังเอาเป็นประสบการณ์ของผมเป็นเรื่องจริงที่เกิดของผม นะครับ